ต้อนรับเข้าสู่ไทย Yellow News ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินปรามสสขู่ถอนตัวพรรคร่วมเผยชัดเจน เกรงบารมีประยุทธ์ จะอยู่หรือไปให้ฟังหัวหน้าพรรคคนเดียว จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวในช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 โดยตอบคำถามกรณีที่พรรคภูมิใจไทยขู่ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล หลังจากนายสุภชัยโพสุหรือขู่แก้ว สสจังหวัดนครพนม พรรคภูมิใจไทยประกาศจุดยืน หากรัฐบาลชุดนี้ไม่เห็นชอบกับกฎหมายปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์ หรือไม่มีการพิจารณาร่างพรบกัญชา กัญชงทำให้การขับเคลื่อนไม่เดินหน้า พรรคภูมิใจไทยจะขอถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลทันทีนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ถามกลับว่าเขาขู่ใคร เขาขู่กับผมหรือเปล่า ก็ว่ากันมานะก็แล้วกัน เพราะว่าผมน่ะไม่ใช่คนที่เข้าไปในสภาและไปยกมือกับเขาเมื่อไหร่ล่ะ รัฐบาลก็ทำเต็มที่ครบขั้นตอนไปแล้ว เป็นเรื่องของสภานู่น ไปพิจารณากันเอาเอง ถ้าบอกว่ารัฐบาลไม่สนับสนุน ก็คงไม่ผ่านไปถึงสภาละมั้ง ก็ว่ากันสิ ล่าสุดนะครับทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกมาปรามพรรคร่วมรัฐบาล ว่าขอให้เบาๆเรื่องการเมืองกันหน่อย โดยเฉพาะนายสุภชัยโพสุ สสจังหวัดนครพนมพรรคภูมิใจไทย ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ที่ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยจะไม่ร่วมรัฐบาลหากกฎหมายกัญชาไม่ผ่าน ว่านายสุภชัยพูดในพื้นที่ ตนและนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะเลขาธิการพรรค ได้โทรศัพท์ไปบอกแล้ว และตนเห็นว่านายสุภชัยพูดในฐานะสสแต่ถ้าถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคสมาชิกคนอื่นไม่ต้อง มาพูด ฟังหัวหน้าพรรคคนเดียวว่าจะมีท่าทีอย่างไรในการร่วมรัฐบาล เมื่อถามว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นบ่อยในช่วงนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีระแวงหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าคนที่เป็นสสแล้วเก๋าเกมแล้วอยู่ในพื้นที่ของตัวเองบางทีองค์ลง อย่างเวลาปราศัยก็เหมือนตนที่ไปปราศัยแล้วเจออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.มันก็ต้องมีอะไรที่ตอบสนองกัน เปรียบเสมือนเวลาขึ้นชกมวยก็ต้องมีปี่ พาทย์ อย่าไปคิดมาก ท่าทีการร่วมรัฐบาลมันไม่มีการขู่กัน ไปขู่กันทำไมใครจะไป กล้าขู่ หรือต่อรองกับนายก ไม่มีพูดกันด้วยเหตุผลเวลาทำงานนายกก็ไม่เคยขู่พรรคร่วมรัฐบาล มีเพียงตำหนิบ้างในฐานะผู้ใหญ่กว่า อนุทินอย่าไปพูดอะไรตรงนี้ต้องนึกถึงคนฟังด้วย ก็เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งนายกหมายถึงเวลาที่ตนให้สัมภาษณ์แล้วมีอารมณ์นายกก็เตือนมาแค่นี้ ไม่มีการขู่ใดๆมีแต่เขียนข่าวกันไปทั้งนั้นตนนั้นเดินผ่านนายกยังต้องก้มแล้วก้มอีก ไม่ต้องกังวลเรามีมารยาทมีวัฒนธรรมพูดกันดีๆดีกว่า เมื่อถามย้ำว่า ถ้าเกิดเป็นการพูดเอาสนุกจะผิดใจกันหรือไม่กับคนที่ได้ฟัง นายอนุทินกล่าวว่าถ้าพูดแล้วไม่มีความหมายอะไรหรือพูดเอาสนุก ต้องถือว่าสนุก เรื่องไม่ได้เป็นทางการอย่าไปซีเรียส